โอเคพี่โชคดีครับผมโชคดี โชคดีเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้วิ่งสบายเลยครับแบบนี้ สวัสดี FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็ ฤกษ์ดียามดีครับ เอาเทเลอร์ ตัวนี้ครับปล่อยไปแล้วครับ ส่งกลับคืน อู่เดิมครับ เอาไปใช้งานต่อ ขอบคุณพี่ อู่ชอ เจริญการช่างด้วยนะครับที่ มีน้ำใจรับเทเลอร์นำไป ให้ลูกค้าได้ใช้งานต่อนะครับเพราะว่า เราจะหาเทเลอร์ใหญ่แล้วได้ชั่วคราวแล้วก็โอเคครับ จากชัยภูมิครับ ชอเจริญการช่างครับ ยังไงก็ กลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด นี่ครับช่าง พอดี ช่างมาก็ มาส่งเทเลอร์ที่ไหนพี่ที่
ราศีสไลด์ครับ
ราศีสไลด์นะครับ เอาไปขนคูโบต้าหรือเปล่า
ผมก็ ได้ครับ
อ๋อครับผมนี่ จากชัยภูมิครับ เฮียพี่ชายหรือเปล่า เท่าแก่ ชื่อชายเนาะ เท่าแก่พี่ชายนะครับ ก็ เทเลอร์ตัวนี้ใช้งานแค่ น่าจะประมาณ2ฤดูกาลนะครับนะ จัดมา 80,000 กว่าครับนะ ก็เดิมๆครับเป็นล้อ6ล้อครับนะ2คานนะครับนะ2เพลา บรรทุกนี่น้ำหนัก 7-8 ตันสบายๆเลยครับนะ ก็ มาเอา กลับไปใช้งานต่อครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเฮีย ได้เลยครับชอเจริญการช่างครับ นี่ ตามไปซื้อที่นั่นเลยนะครับนะ เทเลอร์ลาก ตัวนี้นี่ลากแมคโคร สบายๆครับนะ ลากแมคโครนี่สบายมากเลย นี่ครับ เท่าแก่โอนตังมาแล้ว 62,000ครับผม เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวมัด <laughs> ให้เด้อ เดี๋ยวเอาลวดมัดก็ได้นู่นลวดสีขาว แล้วก็เอาอันนี้ล็อกหน่อย มัดตัวนี้หน่อยเพราะว่า
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะถอดออกเลยครับ
ใช่ไหมถอดเลยเนาะ เดี๋ยวสลักรถไถ ไว้
เออ
เพราะว่าไอเนี้ยต้องใส่ต้องล็อกไว้ เอาคลิปล็อกคอเดี๋ยวโดนร่วง
แม่แกถอดออกเลย
หรือ ว่าพี่จะถอดเอาเลย
ถอดได้ไหม
ถอดได้ไหม
ต้อง
ต้องหาอะไรยันล้อ
เอาลองล้อขึ้น
เดี๋ยว
โอ้แบบนี้สบายเลย
จะได้ไม่ต้อง
ใช่ใช่
มีปัญหาเรื่อง
ครับ
หลุด นี่
เหลือแต่ทาง
ก็ ระบบไฟผมก็ซื้อมาเพิ่มครับเพราะว่าเดินทาง ไกลนะครับ ไปที่ชัยภูมิครับต้องใส่ระบบไฟ ไม่ ของเดิมไง เอาละครับก็ เทรลเลอร์คู่ชีวิตครับนะยังไงก็ ไปอยู่ค้ำอยู่คูณนะครับไปอยู่กับใครก็ให้ค้ำให้คูณ เสียดายเหมือนกันนะครับของทำมาหากินนะครับแต่ว่า เราจะหาตัวใหม่มาใช้ครับ หาเทรลเลอร์10 ล้อ ราคาถูกๆครับนะ เดี๋ยว ดูครับ รถ โตโยต้า รีโอครับขับเคลื่อน ล้อหลังครับ โอ้โหแต่สามารถลากเทรลเลอร์นี่ ขนาดใหญ่ ได้นี่ไม่ธรรมดานะครับนะ บางคนบอกว่าโหจะลากไหวพี่มีขึ้นเขาไหม
นะครับ
มีขึ้นเขาไหม
ผมเคยลากขึ้นแม่สอดแล้วคันนี้
ไปไม่สอด
ครับ
ได้นะ
ได้ครับคันใหญ่เหมือนกันนี่แหละผมลากขึ้นไป
โอ้โห โอ้
เอาน็อตมาใส่เลย เอาน็อตมาขันใส่เลย
ใส่แล้วใส่ไม่ได้
น็อตมาขันให้เขาเลยเดี๋ยวมันจะอันตราย
นี่ครับ
เอาอะไรข้างหน้าเราหลัง
ถอดข้างหน้าข้างหลังพี่เดี๋ยวถ้าแกอาจจะมีที่ถอด
อ อกข้างหน้า เนี่ย
นะครับต้องถอดล้อออก ครับ ขับเคลื่อนเพลาเดียวครับต้องถอดล้อออกก่อน เพราะว่า มันจะได้คล่องตัวประหยัดน้ำมันด้วย นี่ครับเฮียโอนตังเขาแล้วครับ ครับโลโก้ ของแท้ครับช.เจริญ พวกแมคโครพวกไอ้รถเกี่ยว105สบายเลยพี่ขึ้นนะเนาะ เนี่ยตัวเนี้ย ลากรถไถสบายสบายเลย โอ้นี่ระบบไฟครับเอางี้เลย เดี๋ยวทำการถอดล้อหน้าออกก่อนครับ จะได้วิ่งคล่องๆหน่อยครับ ต้องถอดล้อหน้าออกครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางครับ เพราะว่าถ้าวิ่งสองเพลาในรถ ก็จะกินน้ำมันเยอะขึ้นนะครับ เลยต้องถอดล้อหน้าออก จากช.เจริญการช่างครับ บริษัทต่อเทเลอร์ รายใหญ่ของประเทศไทยนะครับ รับเทเลอร์ไปใช้งานคืนนะครับ ก็ท่านใดสนใจเทเลอร์ก็ ไปติดต่อสอบถามราคาได้ครับว่า จะเอาสเปคไหนนะครับเป็นเทเลอร์ใหญ่ ประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับตัวนี้2 เมตร 40 2 เมตร 50ครับ เดี๋ยวครับ ได้ไหมพี่ พอได้อยู่ ก็การเดินทางก็ระยะทางก็ไกลครับนะ ก็ต้อง ดูแลเรื่องความ ปลอดภัยนะครับเพราะว่า เทเลอร์ลากครับ ก็จะทำการถอดขาตรงนี้ออกครับ ขาค้ำยันนะครับ ถอดออก ถอดขาออกแล้วก็ถอดล้อหน้าออกครับให้เหลือแต่เพลาเดียวครับวิ่งสบายนะครับ พี่วิ่งกี่ชั่วโมง วิ่งกี่ชั่วโมง
เมื่อเช้านี้ผมออกจากบ้านตี 5มาถึงรับ 10 โมงกว่าครับ
อ๋อก็ไม่นานเท่าไหร่ แรงๆครับ ถอดล้อออกแล้วครับ ตัวนี้นี่เป็นดุม6ล้อนะ เป็นดุม6ล้อครับ นำไปเพิ่มล้อได้อีกนะครับนะ ใช้โตโยต้ารีโวครับลากครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เจ้ารีโวตัวนี้นี่จะลากไหวไหมนะครับ ตอนนี้ทำการถอดล้อออกแล้ว เอา บริษัทมารับคืนครับนี่ครับ ต้องไปอย่างนี้แหละครับ ใช้งานนี่ก็บริษัทมานำไปใช้ต่อ เดี๋ยวจะเอาเท้าช้างออก เอาตัวเท้ายันออกแล้วครับนะ เอาล้อกระบะ ใส่ก่อนเดินทางครับ เอาล้อที่สองครับ หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่ครับ ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวต้องเอาลงเอาครับ
เออ
ลงเอาไปลองครับ
เออ
เดี๋ยวผมเอา
เอาครับเทรลเลอร์พร้อมเดินทางแล้วครับ จบไปที่ 62,000ครับนะ พร้อมไปที่ชัยภูมิแล้วครับ เจ้าของอู่มารับเองครับ ให้ลูกน้องมา เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคพี่โชคดีครับผมโชคดี โชคดีเดินทางปลอดภัยครับผม ไปแล้วครับ โอ้วิ่งสบายเลยครับแบบนี้ ไปแล้วครับ